ครูพละเมาเสียงดังชอบด่าสุดท้ายเพื่อนบ้านติดกล้องเจอทั้งด่าบุพการีและโชว์นิ้วกลางหน้ากล้อง ผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดพัทลุงว่านายวีรพงษ์อายุ สี่สิบสาม ปีเชฟโรงแรมดังพัทลุงอยู่บ้านหลังหนึ่งในถนนเสน่ห์เจริญเขตเทศบาลเมืองพัทลุงร้องผู้สื่อข่าวให้ช่วยหน่อยหลังจากมาชื้อบ้านจัดสรรในพื้นที่เขตเมืองพัทลุงลูกค่ากว่า สาม ล้านบาทที่เป็นห้องแถวติดกันแต่พฤติกรรมเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันสุดโต่งพอดื่มสุราชอบด่าบุพการีด่าคนในครอบครัวของตนและบางช่วงจังหวะที่ตนไปทำงานลูกชายอยู่บ้านคนเดียวตะโกนด่าส่งเสียงดังจนทำให้เด็กหวาดเด็กกลัวจนสุดจะทนโดยนายวีรพงษ์เล่าว่าก่อนหน้านี้ตนทำงานอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตพร้อมกับครอบครัวและได้เดินทางมาทำงานต่อที่จังหวัดพัทลุงโดยเป็นเชฟโรงแรมแห่งหนึ่งภรรยาเป็นแม่บ้านโรงแรมมาชื้อบ้านจัดสรรเป็นห้องแถวที่อยู่อาศัยใกล้ที่ทำงานเพื่อความสะดวกแต่หลังจากก็อยู่ได้ไม่นานเพื่อนบ้านชื่อครูเทนนามสมมติเป็นครูพโรงเรียนแห่งหนึ่งในสังกัดอบจังหวัดพัทลุงนิสัยก้าวร้าวชอบต่อว่าและด่าบุพการีส่งเสียงดังหลังจากดื่มสุราสร้างความรำคาญและชอบมาข่มขู่บ่อยครั้งอ้างว่าตนเป็นเจ้าถิ่นจะทำอะไรใครก็ได้ตนเองสุดจะทนเลยไปแจ้งเจ้าของโครงการเพื่อทำความเข้าใจและทักเตือนเพื่อนบ้านกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแต่เจ้าของโครงการบอกโตโตกันแล้วคุยกันเองทำให้ตนยิ่งไม่สบายใจก่อนติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อความสบายใจเนื่องจากตนเองไม่รู้จักใครบ้านอยู่จังหวัดตรังแต่เมื่อติดตั้งกล้องวงจรปิดก็เหมือนเดิมครูเทนก็ยังมีนิสัยก้าวร้าวหลังกลับมาจากดื่มสุรายังมายืนด่าหน้ากล้องวงจรปิดหน้าบ้านแถมยังโชว์นิ้วกลางหลายรอบและบางครั้งยังพานักเรียนมาจอดรถหน้าบ้านก่อนลงจากรถยังบอกเด็กๆว่าบ้านหลังนี้แหละที่ไม่ถูกกับครูเหมือนจะข่มขู่และข่มเหงตนตลอดมาขณะเดียวกันลูกชายของนายวีรพงษ์กล่าวว่ารู้สึกกลัวเวลาอยู่คนเดียวพ่อทำงานกลับดึกแม่ก็กลับมาช่วงค่ำลุงข้างบ้านพอเมาแล้วชอบทำเสียงดังยืนด่าอยู่ข้างบ้านบ่อยครั้งตนเองรู้สึกกลัว